นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอน 1 ทุ่มตรงนะคะ บทที่ 22 บทส่งท้าย โถงรับแขกของครอบครัวใหม่กำลังชื่นมื่นไปด้วยความสุข เมื่อหลานชายสุดที่รักของทั้งสองตระกูลคลอดออกมาแล้ว เขาเป็นเด็กแข็งแรงและสุขภาพดี มีชื่อว่าเด็กชายดนัย วันนี้พากรกับริสาพากันมาที่บ้าน คุณปู่คุณย่ารักคุณตาคุณยาย รวมไปถึงคุณน้านัทกำลังรอต้อนรับหลานชายของพวกเขาอยู่ ครอบครัวทั้งสองเข้ากันได้เป็นอย่างดี แถมคุณหญิงวันนิดานั้นยังสนิทกับมารดาของริสาไปแล้ว ว่างๆนางจะส่งรถไปรับทั้งสามีภรรยา ให้มาพักผ่อนที่คฤหาสน์หลังนี้ บางคราวก็จัดทริปไปทำบุญ ไปไหว้พระกันที่ต่างจังหวัดหลายคืนอีก ตายจริง เด็กคนนี้เขาหน้าเหมือนคุณตานะ มารดาของภากรเอ่ย มองดนัยที่เหมือนตาเขาไม่มีผิด นางทราบแล้วถึงเหตุจำเป็นที่อีกฝ่ายต้องมาเป็นผู้หญิงของภากร นั่นเป็นเพราะบิดาของริสาป่วย และมันช่างน่าดีใจนัก เพราะความเสียสละในศักดิ์ศรีของตัวเองนั้นทำให้บิดาของริสามีชีวิตอยู่ได้จนถึงตอนนี้ นั่นสิคะคุณหญิงวัน มารดาของริสากล่าว ไม่น่าเชื่อว่าคนมั่งมีอย่างพวกเขาจะลดตัวมาเกี่ยวดองกับครอบครัวของนาง อาจเป็นเพราะความรักที่ภากรมีให้ต่อริสา
เห็นทีว่าต้องมีหลานให้พ่ออีกคนแล้วนะริสา พ่อเองก็อยากให้หลานหน้าเหมือนพ่อบ้างนะ
บิดาของภากรเองก็อยากให้หลานหน้าเหมือนตน ก่อนจะมองหลานชายในมือของคนป่วยต่อ เพราะสมศักดิ์นั้นกำลังอุ้มหลานไม่วาง อีกฝ่ายทำตัวให้แข็งแรงตลอด สมศักดิ์หวังจะเจอหน้าหลาน และวันนี้คนเจ็บป่วยออดๆแอดแอดก็ได้เจอหน้าหลานชายเข้าจนได้ จริงด้วยค่ะ หน้าเหมือนพ่อมากเลย น้องสาวของริสากล่าว สมศักดิ์ได้ฟังก็น้ำตาไหล ปลื้มใจเหลือเกิน ได้อุ้มหลานสักครั้งก่อนตายก็ยังดี เขาถือว่าคุ้มแล้วกับการมีอยู่ เพื่อได้เห็นลูกสาวของเขาคลอดลูก และที่สำคัญไปกว่านั้น ยังได้รับการต้อนรับจากครอบครัวของภากรเป็นอย่างดี หลังจากรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันแล้ว สองครอบครัวก็ถึงเวลาแยกย้าย หากแต่ก็มาหากันบ่อยๆ บางทีอาจจะมาหากันทุกวันก็เป็นได้ เนื่องจากว่าเหล่าผู้หลักผู้ใหญ่เห่อหลานชายเป็นอย่างมาก ริสายังคงเดินไม่คล่องเท่าไหร่นัก เธอผ่าคลอดและดูเหมือนมันจะเจ็บมากเหลือเกิน ดังนั้นเธอจึงเดินให้มากเข้าไว้ ส่วนภากรเป็นคนพาลูกชายนอน มีพี่เลี้ยงคอยช่วยเขาสองคน เป็นคุณหญิงวันนิดาที่จัดการให้กับลูกชายของตัวเอง
ระวังนะครับ
ภากรออกจากห้องนอนลูกเขาเดินตามหาริสาก่อนจะเห็นว่าเธอกำลังเดินไปเดินกลับที่หน้าถนนเจ้าเพื่อนรักสี่ตัวคอยระวังภัยให้อีกชายหนุ่มพาพวกมันมาเลี้ยงที่คฤหาสน์ด้วย ภากรรีบเดินลงมาหาภรรยาที่ถนนหน้าบ้านในตอนนี้เขาสามารถเรียกเธอว่าภรรยาได้เต็มปากเนื่องจากเขากับริสานั้นเราได้จดทะเบียนสมรสกันแล้วเหลือแค่งานแต่งที่ยังไม่ได้จัด ลูกหลับแล้วหรอคะ
ใช่ครับผมพานอนเรียบร้อยแล้วล่ะเอาร่มหรือเปล่า
ตอนนี้บ่าย 3แดดยังแรงพอสมควร ไม่เป็นไรค่ะคุณกรณ์มีอะไรก็ไปทำเถอะนะคะสาขอเดินเล่นสักพัก
ไม่เอาผมเป็นห่วงสา
ใจดีน่ารักขนาดนี้สาไปไหนไม่รอดแล้วนะคะ เขาทำเธอเหมือนเจ้าหญิงหลังจากที่อีกฝ่ายสัญญากับเธอไว้ว่าภากรจะทำหน้าที่พ่อทำหน้าที่สามีให้ดีที่สุดเขาไม่เคยละเมิดคำสัญญาที่ให้ไว้
ก็เพราะว่าเป็นห่วงครับเข้าบ้านกันดีกว่านะแดดมันแรงไปบ้านเราก็ออกจะกว้างเดินอีกฟากไปถึงอีกฟากก็ยังได้เลย
เขาเดินเข้าไปจับมือเธอเอาไว้หลังจากนั้นก็พาภรรยาเดินช้าๆเข้าไปในบ้านส่วนริสาเธอกุมแผลที่หน้าท้องของตัวเองคุณแม่อยากฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาแข็งแรงได้เร็วที่สุด แล้วนี่จะกลับไปทำงานวันไหนล่ะคะ หลังจากที่กลับมาจากต่างจังหวัดเราย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังใหม่ซึ่งมารดาของภากรเป็นคนเตรียมเอาไว้ให้ชีวิตของริสาพลิกผันทำราวกับเป็นราชโอรสมาเกยในตอนนี้เธอมีทุกอย่างโดยไม่ต้องร้องขอหรืออ้อนวอนแล้วโดยเฉพาะการยอมรับและความรักเพราะทั้งตัวภากรและบิดามารดาของเขานั้นมีทั้งสองอย่างให้เธอครบทั้งหมด
สาเบื่อผมแล้วเหรอ
ภากรถามเห็นเอาแต่ไล่สามีไปทำงานทุกวันเขาเองไม่ได้อยากจะทิ้งงานหรอกหากแต่อยากจะดูแลแม่กับลูกมากกว่า อย่าเข้าใจผิดสิคะสาไม่เคยเบื่อคุณกรเลยสาแค่กลัวว่าคุณกรจะเสียการเสียงานเพราะว่าสากับลูกต่างหากอันที่จริงอะเราอยู่ได้นะคะแถมมีพี่เลี้ยงที่คุณแม่ท่านหามาให้อีก
ไม่เบื่อหรอกครับกลับกันพี่ดีใจที่ได้ดูแลสากับลูกนะ
ชายหนุ่มยิ้มอ่อนโยนเดินเข้าไปสวมกอดภรรยาด้วยความรักเมื่อตอนที่เธอจะคลอดนั้นภากรถึงกับหลั่งน้ำตาเขาสงสารริสามากเหลือเกิน
คนดีของผมไม่ต้องคิดมากนะผมไม่ทิ้งงานหรอกผมรู้ว่าผมต้องหาเงินมาเปย์ภรรยากับลูกและผมเองจะไม่มีวันทิ้งคุณกับลูกอีกแล้ว
สาเปล่าให้คุณกรเปย์ซะหน่อย
ก็ใช่นะสิเพราะตอนเนี้ยสามีค่าสินสอดที่พ่อกับแม่ผมโอนให้แล้วนี่
ชายหนุ่มกล่าวแล้วทำทีน้อยใจหากแต่ร่างสูงไม่ได้ผลักออกจากอ้อมกอดของริสาหรอก เปล่านะคะอันนั้นสาเอาไว้ให้ลูกต่างหากสาไม่กล้าใช้เงินสินสอดหรอกค่ะ ที่ริสาเคยบอกภากรออกไปนั้นไม่ได้จริงจังหรอก อีกอย่างเธออยากให้เขาคิดได้ว่าเธอเห็นแก่เงิน แล้วภากรจะล้มเลิกความตั้งใจที่จะตามเธอกลับมาที่นี่ ที่สำคัญก็คือเธอแน่ใจว่าคุณหญิงวันนิดานั้นไม่มีวันยอมรับเธอจากหัวใจหรอก แต่แล้ววันนี้ท่านแสดงให้ริสาเห็นแล้วว่าท่านกับสามียินดีและเต็มใจจะต้อนรับเธอกับครอบครัวแค่ไหน
ใช้เถอะนะครับ มันเป็นเงินที่ริสาสมควรจะได้รับ อีกอย่างสามีหลานให้ท่านอุ้มไง สาน่ะทำให้ลูกชายของท่านไปไหนไม่รอด เลิกเป็นหนุ่มเจ้าชู้เต็มตัวแล้วด้วยนะ ตอนเนี้ยผมกลายเป็นคนรักครอบครัวไปแล้ว
สาไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปใช้อะไรนี่คะ ความจำเป็นของเธอในการใช้เงินก็คือเรื่องของครอบครัวเท่านั้น และตอนนี้ครอบครัวของเธอก็อยู่กันอย่างมีความสุข
ก็ซื้อของที่อยากได้ไงล่ะ สานี่ไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่นเลยนะ
ของที่อยากได้ สาก็มีครบหมดแล้วนี่คะคุณกรณ์
อะไรบ้างที่มี ผมเห็นเสื้อผ้าสามีไม่กี่ตัวเอง รองเท้าก็มีแค่ 2-3 คู่
ของพวกนั้นใช้เท่าที่จำเป็นและโอกาสค่ะ แต่ของที่สาอยากได้น่ะ หมายถึงตัวคนต่างหากล่ะ
หมายถึงสามีคนนี้หรือเปล่าครับ
ภากรยิ้มกว้าง เพราะภรรยาพยักหน้าทันทีที่เขาถามเสร็จ
บอกรักสามีหน่อยได้ไหม
เขากล่าวเสียงทุ้ม สารักคุณกรที่สุดเลยค่ะ เสียงหวานกล่าวออกมาแล้ว มีแม่บ้านสองคนมาช่วยริสา เธอเองก็ชักจะเขินใจแย่
ผมรักคุณนะ
ภากรกลายเป็นผู้ชายคลั่งรักไปเรียบร้อยแล้ว คุณกรพอแล้วค่ะ เธอตีหลังเขาเบาๆ เมื่อพวกแม่บ้านพากันก้มหน้าแล้วลอบยิ้ม ริสาชักจะอายหนักขึ้น คุณกรขา พอได้แล้ว
อายเหรอ
ไม่อายสักหน่อย เขาปล่อยเธอ ริสารีบเปลี่ยนทิศไปที่อีกห้อง การแสดงความรักของสามีค่อนข้างจะเปิดเผย เขาไม่อาย แต่เธอคนนี้แสนจะอายเลยนะ อย่าตามสามาสิคะ
ไม่เอา ผมจะตาม
ภากรเป็นคุณสามีที่เอาแต่ใจเหลือเกิน ดานัยอายุได้6 เดือนแล้ว ตอนนี้โตเป็นหนุ่มอย่างชัดเจน ตอนเด็กหน้าเหมือนคุณตา โตมาเริ่มหน้าเหมือนพ่อ ดานัยเป็นเด็กชายที่แข็งแรงมาก ไม่เคยงอแง และติดแม่ริสามากเป็นอันดับหนึ่ง
อรุณสวัสดิ์ครับดนัยคนหล่อ
เพราะว่าลูกหน้าเหมือนเขา ถ้าเขาหล่อ ลูกเขาก็ต้องหล่อด้วย วันนี้เป็นวันเสาร์ คุณพ่อพาก่อนไม่ต้องไปทำงาน เด็กชายดนัยส่งเสียงทักทายบิดาก่อนจะหันหน้าไปดูดนมของมารดาต่อดนัยกินนมแม่ไม่เคยขาดแม้แต่วันแถมยังติดการดูดจากอกอีก กินเก่งจังเลยนะเรานะ เขาใช้นิ้วมือเขี่ยใบหน้าของเจ้าเด็กแก้มยุ้ยที่มีใบหน้าแสนชังซะเหลือเกินดนัยพึมพำไม่เป็นภาษาราวกับเขาจะดุพ่อของตัวเองกินนมจากอกแม่ทีไรเป็นต้องมาแกล้งกันทุกทีสินา เจ้าดนัยหมูอ้วนเจ้าดนัยกินเก่ง ไม่ไหวพากรล้อลูกชายของตัวเองอีกต่างหาก เอ๊ะลูกไม่ได้อ้วนนะคะลูกแค่อวบต่างหาก ริสาตอบแทนลูกชายคุณสามีจะว่าลูกชายสุดที่รักของเธออ้วนไม่ได้ ฝ่ายดนัยถึงกับเลิกกินนมเขาหันขวับมามองบิดาของตัวเองและจากนั้นเด็กชายวัย6 เดือนก็เบะปากเหมือนจะร้องไห้คนแม่ต้องรีบโอฝ่ามือบางตีเพี้ยไปที่ไหล่ของเขาเบาๆ คุณพ่อนิสัยไม่ดีเลยเนาะลูกชายของแม่ไม่ได้อ้วนสักหน่อยนี่น่ะ ใช่ไหมคะลูก ดานัยมองมารดาตาปลิบๆก่อนจะคลี่ยิ้มออกดานัยรู้ว่าแม่รักอาจเป็นเพราะเจ้าตัวเล็กรู้ว่ามนุษย์คนแรกที่ปกป้องและดูแลเขานั้นคือผู้หญิงที่อุ้มกันอยู่ตรงนี้ดังนั้นดานัยจึงไม่งอแงกับแม่หากแต่เด็กชายงอแงกับคนอื่นไปทั่ว
ดูสิเจ้าดนัยตัวแสบพอแม่ตีพ่อก็เลยพอใจใช่ไหมล่ะจำเอาไว้นะคืนนี้พ่อจะขังแม่เอาไว้ในห้องไม่ให้ไปหาดนัยเลย
ภากรขู่กับลูกชายด้วยรอยยิ้มอะไรจะติดแม่ปานนั้นร้องไห้มาเป็นชั่วโมงพอแม่อุ้มก็หายปุ๊บ ดวงตากลมโตใสแจ๋วเริ่มมีน้ำตาคลออีกครั้ง โอ้โอ้ลูกแม่ยังไงแม่จะหนีไปหาดนัยนะคะปล่อยคุณพ่อเขานอนคนเดียวดีไหมวันนี้ ริสาเข้าข้างลูกชายตัวเองเสมอเพราะผู้ชายคนนี้เธอรักมากพอมารดาบอกแบบนั้นเด็กชายดนัยก็ยิ้มแป้นราวกับดนัยรู้เรื่องทุกอย่างที่พ่อกับแม่พูด
มานี่เลยเจ้าเด็กรูปหล่อ
ภากรแย่งเอาลูกชายมาอุ้มก่อนจะฟัดพุงเจ้าตัวน้อยเบาๆ 2-3 ทีจากนั้นก็อุ้มลูกพาดบ่าพาลูกเดินเล่นให้ริสาได้ไปอาบน้ำแล้วลงไปทานข้าวเช้า อีกชั่วโมงต่อมาดนัยก็หลับปุ๋ยภากรส่งลูกชายให้พี่เลี้ยงเขาเดินไปที่ห้องอาหารริสากำลังให้แม่บ้านจัดโต๊ะใบหน้าหวานหันมายิ้มให้กับเขาเป็นภาพที่ภากรชอบที่สุดของทุกวันเดรสผ้าผิวสีขาว ยาวเลยเข่าลงมาเล็กน้อยมันกระตุ้นให้เขาอยากฉีกมันออกจากเรือนร่างมากเหลือเกิน อาหารเรียบร้อยพอดีเลยนะคะ เธอเดินไปรับสามีเรามีกฎว่าหากภากรเลี้ยงลูกช่วยเธอนั้นเขาจะต้องได้รับรางวัลเป็นการหอมแก้ม1 ทีหรือหากว่าเลี้ยงเกินนาน1 ชั่วโมงแล้วเธอต้องให้รางวัลตามที่เขาขอ
ชื่นใจสามีจังเลย
เขากล่าวหลังจากได้รับการหอมแก้มจากภรรยาสุดที่รัก พวกแม่บ้านเดินออกไปแล้ว เหลือแค่สองหนุ่มสาวที่นั่งรับประทานอาหารกันเพียงลำพัง
วันนี้ไปบ้านคุณพ่อคุณแม่คุณดีไหม
ภากรมักพาครอบครัวไปเยี่ยมพวกท่านบ่อยๆ อันที่จริงจะพาพวกท่านมาอยู่ด้วยทว่าคนบ้านนั้นบอกไม่อยากรบกวน อยากให้ภากรสร้างครอบครัวกับริสาอย่างมีความสุข กลัวว่าคุณย่ากับคุณปู่จะน้อยใจเอานะสิคะ
งั้นก็โทรบอกคุณพ่อคุณแม่ไปบ้านของริสาเลยดีไหม แล้วเราไปเจอกันที่นั่น
เขาว่าแล้วรีบโทรหามารดา คุณแม่เองมาที่นี่อาทิตย์ละ 2-3 ครั้ง เพื่อมาเยี่ยมเจ้าหมูอ้วนหลานชาย ส่วนพ่อแม่ของริสาไม่ได้มาบ่อยนักหรอก เพราะบ้านอยู่ไกล และอีกอย่าง ช่วงนี้สมศักดิ์เหนื่อยมากขึ้น บางคราวริสาก็ไปค้างที่นู่นบ้าง หรือบางครั้งก็ไปนอนกับพ่อที่โรงพยาบาล นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเจ้าดนัยถึงงอแง แต่พอแม่กลับมาแล้วและอุ้มเท่านั้น เจ้าหมูอ้วนก็ถึงหยุดร้อง ก็ดีนะคะ เห็นพ่อบ่นว่าอยากทานข้าวต้มฝีมือสาพอดีเลย ริสาพยายามทำให้ตัวเองเข้มแข็งเข้าไว้ เธอทำหน้าที่ลูกสาวให้ดีที่สุด และเธอก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วเหมือนกัน
คุณพ่อคุณแม่ตกลงแล้วนะ งั้นทานข้าวเสร็จแล้วเราไปหาบ้านคุณกัน
ขอบคุณนะคะ ที่คุณกรณ์เข้าใจสา แล้วก็ช่วยสามาทุกอย่างเลย
ต้องเข้าใจสิ เพราะว่าผมคือสามีที่รักสาไง ดังนั้นผมต้องเข้าใจความต้องการของสา อีกอย่างผมสัญญาเอาไว้แล้วนะ ผมจะเป็นสามีที่ดีของสาไงล่ะครับ
เขาวางมือลงบนหลังมือของภรรยา เขารู้ว่าเธออ่อนแอเสมอ เมื่อเป็นเรื่องอาการเจ็บป่วยของบิดาแล้วล่ะก็ อีกอย่าง ช่วงนี้คุณตาของดนัยเริ่มเข้าโรงพยาบาลบ่อยขึ้น ทางครอบครัวจึงพากันไปเยี่ยมอยู่บ่อยครั้ง
ต้องการอะไรก็บอกผมนะ ผมพร้อมจะช่วยสาเสมอ
ไม่ว่าอะไรที่ริสาอยากได้ ผู้ชายคนนี้พร้อมจะหามาให้เธอถึงที่ เพราะภากรรู้ดีว่าริสาคือหัวใจของเขา และถ้าเขาดูแลหัวใจทนุถนอมมันเป็นอย่างดีแล้วล่ะก็ เขานั่นแหละที่จะมีความสุขเกินใครทั้งนั้น
วันนี้ผมบอกรักคุณหรือยัง
ยังเลยค่ะ
ผมรักสานะ แล้วสาล่ะรักผมหรือเปล่า ผมต้องการความรักนะครับ
รักค่ะ สารักคุณกรณ์ ริสาได้แต่พยักหน้า แววตาเธอเต็มไปด้วยความรักที่มีต่อเขา เราอาจไม่ได้รักกันในตอนแรก สถานะริสาอาจจะอยู่ต่ำกว่าเขา ทว่าในตอนนี้สิ่งที่ภากรปฏิบัติต่อกันมันแตกต่าง เขาและครอบครัวยอมรับริสาแล้ว จากว่าที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ซึ่งโดนเขาปฏิเสธ มาตอนนี้ภากรกลับขอรับผิดชอบเธอ ทั้งตัวและหัวใจแทน ริสาคิดว่าตัวเองโชคดีมาก เพราะในตอนนี้เธอมีความสุขมากเหลือเกิน เธอได้ความรักและความจริงใจจากเขา ริสาไม่ต้องเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว และลูกชายของเธอก็มีพ่อในใบทะเบียนเกิด และดนัยยังได้รับความรัก การดูแลเอาใจใส่ และการดูแลที่ดีที่สุดจากบิดาของตัวเองอีก ชีวิตนี้ คนอย่างริสาไม่ขออะไรไปมากกว่านี้แล้วล่ะ จบบริบูรณ์ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ
นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอน 1 ทุ่มตรงนะคะ